ล้ม
ตายตายแค่น้องกูอ่ะ
เชกูปลดปลาไปแล้วอ่ะ สอง เข้าใช่ปะ
เฮ้ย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 ใส่ครับ
เมมเต็ม เฮ้ยเฮ้ย กราบสวัสดีพี่น้องฟังฝ่ายสักครู่สักคุณ นี่กับพวกผม
ไปแบบ
อืม เค็ม เค็มเฉย นี่เขาเดี๋ยววะ จะเบิ้งจะเบิ้งสูตรนี่ไปที่เนี่ย บอกเลยปะเนี่ย
เอาใส่ขั้นหลิวป่ะ
แม่นวะ
เอาป่ะเอา
ไปหาเห็ดปลาไม่หัก
เอาบ่หัก ขั้นหลิวกูหอดปลูกเส้นกระโดดอะแต่ก็ดังเลย
เนาะ
นี่เอาตั้มนี่
เหนืออยู่อัน
ไปตั้งไว้โอ้เมียขึ้นหลุดว่ะ
โอ้หักแล้วหักแล้วมันจะใส่ใส่ก็หักแล้ว
โอ้อันนี้แตกเลยเว้ย
ใช่บ่ใช่ได้นั่นน่ะ
แตก สมบุตรเนี่ยสมบุตร ไอ้เหี้ย
เอ้า
บ่ได้สมบุตรอะ
บ่ได้แล้วเหรอ
ลูกยาว
หืม เม็ดเดียวเองนะ แต่โฟมาแบบโฟมา กุยไซหม่องเดียวในโลก
ก้มสิ
เอาสีไหนมาแล้ว
ดูครับดู
มันต้องมันยิ่งแบบ
ดู เหม็นชึงครับอาหารเหม็นชึง
กูอยาก มันบ่มีไม้
นึกว่าขี้
มันมีไม้กล่องมันบ่มีดังกล่องเลยว่ะ
มันอาจจะไม่รับรถ
ดังก่อน
ไม่มีดังกล่องหรอก อาชิใช่เลยเหรอ
เอาแบบว่าคนบางนี่
แต่ว่าเจ้าดึกไปใส่วะ
ได้กินพร้อม
นี่นี่ดูไว้ไว้งอเนี้ยตาไม่เป็นไร
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เนี่ย งงกูบอกเลยงงกันทั้งแถบ
ดูครับวิธีตกปลาแบบพื้นบ้านครับ โอ้โห สุดยอด ปลาบกครับปลาบก
บอลบอลบอล
มึงก็ต้องดึงเอ็นออกมาไว้หลายๆก่อนเอาเอ็นวางไว้พื้นหลายๆก่อน แล้วก็เอาก้อนนั่นไปหั่นวางลงพื้น
ไปดอ ไปดอ
เห็นยังกับบ่คือ เบิ้ง
บัวมันบัวคือหลอกเบียด
เนี่ยมันบ่คือหลอกอยู่กับจริงมึงวางไว้ยังเจียแล้วมึงดึงลงไป
สโลว์ขนาด
เอาดึงลงไป
ตอนนี้สโลว์
เดี๋ยวเหยียบเอ็นให้เหยียบเอ็น ไป
กูเห็นไรว่าเห็นเนี่ยกูเห็นรักก่อน
นั่นน่ะเหยียบเอ็นนี่น่ะ
พูดได้เหยียบพี่
มึงก็เหยียบว่าหันน่ะ
ดูก็เป็นหวาน
เอาไม่เท่ไหม ให้เหยียบเอ็นนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไปเดี๋ยว
รู้ป่ะ เราต้องเอากองไปพื้นก่อนแล้วก็ดึงไปมันไป
ว่าจะเป็นซุ้มไหล
โอ้ตอนนี้เรางัดแล้วนะเรางัดแล้วนะ
ทำชาอะไรอยู่
ดูแล้วดูแล้ว โดนไหมครับโดนหรือเปล่า
เหม็นหืนไม่โดน
เป็นเหินผ่านไปครับไม่โดนครับ
เห็นเหือน
เดี๋ยวเราจะมากู้คันนี้กันนะ เรามากู้คันนี้กันนะ โอ้ต่อคนแรงเลยนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ มาตามก็ยี่สิบ นะครับ พอตามก็สาม
สามอย่าง
สามลูก
โอ้ยผิดพลาด
สามตัว
ปลาเหมือนเลย
เรียบร้อยครับ ชิวชิว
ปลาบ่เขาดังแล้ว
เออว่าบ่ถึงอย่างว่ะ
ปลาลึงแล้ว
เอาละ ยาเดี๋ยวกูทางใส่ยาอยู่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ละโป๊กคลิปอ่ะ เอาซูมไม่ไกลเลยตัวยังไง แอ๊ก
โตป่า
เป็นไงวะ เป็นไงวะ
มันก็จับคือมันไงมันจะเอานิ้วจับไหน เออ
ห้องไหนวะ ห้องไหนยังไงวะ ไม่เอาสิเด้ โอ้ โลสอง ใช่ถุง
บางอย่างไหนบางอย่างเห็นอยู่สิมันต่อกันพอดี
เอ๊ะเอียง โอ้
โอ้ โอ้ ว้า
โอ
เจ้็ดเอาว่ะ
โอ
เจ็ด้เอาว่ะ เอาว่ะ ว่าแล้วด้วยว่าพอดีนี่เสีย
เอาเอาเอา ปวดเงี้ยว รถเอาเป็น
ฮ่า นี่คือปลาหานะครับอืม ก็ แบบว่า ติดเหล่าติดยา เชกูปลดปลาไปแล้วอ่ะ สอง ซูมเหรอซูมเหรอ นี่นะ นี่นะใกล้ๆเหรอ
มีเซน
บ่ตายกับค้างเหลืองเนี่ย เนี่ยฉายาบ่ตายค้างเหลืองเนี่ย เข้าใช่ปะ พอแล้วพอแล้วเมมเต็ม
เฮ้ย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 ใส่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เย็ด
yes yes
ใส่ไงใส่ไง เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆจุ๊บ
จุบจุบจุบ
เอาขึ้นไง อู้ อู้
ก็ย้อนสายเอ็นกูขึ้นยานเถอะ
เอาไปเลย
เราบอกให้จูบเพื่อ
บอบอเขาไงกว่านี้
เอาอย่างนี้
มึงไปเบิ้งตัวที่เขาเห็ดไว้เลย ว่าเคยเห็นมันโกงกันค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า
เพื่อ
มันว่าเห็นมันว่าเห็น
โอ้ยมันคันมันโกงอยู่แล้วล่ะ
ว่ามันว่าเห็น
ตัวตาเห็น
นี่หลักฐานมึงไว้อัดตลอดเลย มึงจะไปรวมหลักฐานถิ่มเด้อ
เอาท้ายจะไปท้ายจะไป อะไร
มาแล้วไปดูกันแล้ว
เออทำท้ายไป
เนี่ยมาพร้อมหลักฐาน
เห็นมันมือเห็ด
โอ้
นี่ของงา
ถึงอีหลีด้วยเนี่ยไม่ได้วาด้วยเนี่ย
คือกันละ
ไม่ได้วาด้วยเนี่ยเบิ่งเลยเบิ่งหมอหันเลยเบิ่งหมอหันเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นั่นเห็นบ่
เป็นไง
มันยอดมาก
ถือบ่
บ่ได้ตัวมึงหันน่ะ
ลง
มันดึงอีหลี
มา
ว่าแล้วดัว ผู้ใดว่าตัวมึงหันน่ะ ป้า
เอาคือร้อนเฟือดไป
เออเดี๋ยวไร
เอ้ยเพียไผว่า
เพี่ยไอ้ว่า
หอยก็ยังถือกเพีย
หน้าตาคือร้อนเนอะ
มันเค็มอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
เศร้าๆนั่งเฝ้าปลาครับ อืม
อืม
ก็แบบว่าเฝ้าปลานะ เนี่ย ท่านผู้ชมก็นั่งอยู่บ่อนนี้ก่อนนะ แล้วเราจะเฝ้าปลากันจักหน่อย
นั่งอยู่บ่อนนี้ไปเด้เป็นว่าจับและบ่อนนี้มาเลย
แล้วก็ นี่นะ จับตาดูไว้เดี๋ยวผมลดแสงแป๊บนึง โอ้ลดลดลด นี่นะดูดูการ งึกงึกงึกของคันเบ็ดนะครับ
บ่มุกได้
เรียบร้อย
ลมแห้งปานนี้
จับตาดูสามคันนี้ให้ดีนะเออ คันใดมันเป็นตะถึกวะ
อีอย่าไปแตะมัน
เพราะสายมันจริง
ลมมันแห้งอะไร
มึงไปเบิ่งอ่านมึงแหม่
มันเห็นสายมันอยู่ อีบ้า
ลมโคตรแห้งนะครับ อืม เออนั่นนั่นนั่น มันว่าหันอ่ะ
ตื่นเพิด ไอ้ว่าตื่น โอ้จุดตอนล้มนี่คุ้มไฟได้ชำนาญเติบอยู่
ดูนี่ครับดูนี่ครับทุกคน จับตาดูคันนี้นะเมื่อกี้มันตอดนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะอู้เอาแล้วค่ะ ค่ะ แล้วค่ะ
เพื่อยัง
แล้วค่ะ
คุณต้องการอะไรจากสังคม
เจ็ด เจ็ด โดนไหมโดนไหม
ป๊าตอดมาเขาเนี่ยแม่งไม่ได้
หลุดครับเมื่อกี้หลุดครับ
นี่คันเขียวนี่
ดูคันเขียวนะดูคันเขียวนะ
นั่นน่ะเห็นไหมเงือบเงือบอยู่น่ะ
จับตาดูคันเขียวนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยน้ำน้ำเฮ้ยน้ำน้ำ เอาเร็วเร็วเร็ว คันเขียวนะเอาแล้วนะ เออกินน้ำแมงเงี้ยหนีก็ได้
มันยำหนีไปเลย
เย็ดแม่ เจ็ด เกปลาพวงค่ะ
โอ้
ไป
เจ๊กตัวน่ะ
สี่
มันหลุดไปเส้นกันเจอออนมาแล้ว เฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ย
เหยียบขั้นเบ็ด
ได้ปะ
อืม
มันจะเหลือพระเจ้าสามหอมจริง
โอ้ยตัวใหญ่แท้
เอ๊ะหนึ่งแต้มจ้า
น้ำบกว่าเลยวะ
น้ำบกเลยนะดูนะ เนี่ยที่แรกน้ำฮอดพี่นะ ตัวนี้ขึ้นน้ำไปหมดเลยนะ
น้ำบกเลยวะ
โอ้ นะครับเก็บของกลับบ้าน
เจ้าของบ้านบางนึงปัดเหี้ยโกโกโกอยู่
เก็บของกลับบ้านครับ คำแล้วคำแล้ว สองทุ่มหานาทีแล้วครับกลับบ้านครับ โชว์
อ่า
โชว์ผลงานที่ได้โชว์ผลงานที่ได้
ได้เรารู้ว่างหาสิบตัว
ได้ประมาณ ตันกว่านี่แหละครับ
มีแต่บัก มีแต่บักใส่บิ๊ก
ประมาณตันกว่านี่แหละ อีกประมาณสิบห้าปีทั้งหน้า นี่
ที่มาพี่เอ้ยตันกูเอากูอ่ะ
นี่
หาเห็นอยู่เลย
ไม่รู้
ขาดแล้วเอากินเลย
เป็นสามสิบปอนด์
บ้าดิสิบสอง นี่ถุงหนึ่ง นี่ถุงสอง นี่หลายครับ เออ หมาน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 ปะน้องห้องปะปี้ เบิ่งเอาเด้อครับ เห็นตาบอดบ่เห็นตาดี เฮีย
อะไรเนี่ยนี่เฮียสุดชีวิตตายทั้งหลังนี่
นี่นะครับเฮีย
เฮีย
เฮียสวกเฮียแหวน เฮียนาฬิกา <coughs> นี่ลมแห้งซื้อดอก
แค่เก็บเก้าอี้เก็บไว้นั่งมา
ปิดชิปปิดชิป กดใช้กล้องกันนะ โอ้ตายตาย ปิดชิปกันนะ
ฮะ
ปิดชิป
พี่คิดว่าเป็น ให้กูว่าหน่อย
ปิดชิปไว้เอา
เอาปิดซะปิดแล้วล่ะปิดปิดซะปิด
นี่พิซซ่า
ปิดบ่มีหยังหลายดอกมีซ้ำนี่ล่ะมื้อเนี้ย
โอ้
วายอยู่สปอร์นั่งหนัก
มันยังหลายดอกเนี่ยคำว่าฮักอีหลี อันอันนี้คือนกอะไรครับ
อ่ะนกกระแตเตอร์เพชร
อันนี้คือนกกระแตแต้แรดนะครับ
เฮ้ย
ไข่ของมันก็จะเป็น กลมขุนลินนะครับ
เขามันนกกระแตเตอร์เพชร
นี่คือนกกระแตแต้แรดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นตาบอดไม่เห็นตาดีครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ห้อยอย่างวะ
กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
ไม่ปลาไหลตัวไหน
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากนกกระแตแต้แวดนะครับ นี่แบบนี้